สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบผมอีกแล้วนะครับนายเองนะครับวันนี้นะครับก็มีตู้แชงค์นะครับนะเข้ามานะครับนะซึ่งเป็นแชงค์วิ่งขาวนะครับนะคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาเจ้าตัวแชงค์ขาวเนี่ยมาเล่นกันสักหน่อยนะครับนะว่ามันเนี่ยยังน่าเปิดกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าแบบว่าสมมติเข้ามาปุ๊บแล้วท่านผู้ชมต้องการคำตอบเลยว่าแชงค์เนี่ยมันยังน่าเปิดอยู่หรือเปล่า ผมก็ตอบได้เลยว่ามันก็ยังน่าเปิดอยู่ตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะครับนะมันยังสามารถเอาไปใช้เล่นได้อยู่นะครับนะคือตัวมันเนี่ยค่อนข้างทำได้หลากหลายแล้วมันก็เก่งมากๆนะครับนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีพวกตัวแก้ทางอย่างเช่นกราฟอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเรามองในเวลาเกมที่เราเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกราฟมันทุกเกมขนาดนั้นบ่อยเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีซาโบมีคุซันที่เอาพอมาสู้กับกราฟได้อย่างแบบว่าสูสีอะไรอย่างนี้เราก็จะไปเจอพวกแบบว่าอาคิงิอะไรเงี้ยไปเจอคุซันไปเจอซาโบอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังพอมีแบบว่าสู้ได้นิดๆหน่อยๆนะครับนะคือมันก็สู้ได้เลยแหละนะครับนะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าขึ้นต้นด้วยว่าเป็นตัวละครแชงค์เนี่ยยังไงมันต้องใช้ฝีมือในการเล่นมากๆอยู่แล้วนะครับนะมันต้องหลบเก่งดึงเก่ง skill แม่นอะไรเงี้ยมันต้องใช้แบบองค์ประกอบเยอะๆนะครับนะสำหรับการเล่นแชงค์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาแชงค์เนี่ยไปเล่นในโหมด challenge นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ rank เนี่ยผมยังไม่ได้ไต่เลยนะครับนะผมหายไปนานมากนะเดี๋ยวผมเอาไปเล่นในโหมด challenge นั่นก่อนว่าเจ้าตัวแชงค์เนี่ยมันจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนกันเชียวนะครับนะแล้วคลิปนี้ก็จะมีแต่ gameplay แชงค์ล้วนๆเลยนะครับนะว่าใน meta นี้เนี่ยเรายังจะสามารถเล่นแชงค์ได้อยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับนะโอเคเราไปเล่น challenge ดีกว่านะครับนะ challenge นี้ก็เป็น challenge ของแชงค์นั่นแหละนะครับนะก็จะมีพวกแชงค์วิ่งขาวแล้วก็อาคาอะไรใช่ไหมที่มันได้โบนัสตัวละครเยอะนะครับนะโอเคตอนนี้ผมก็เล่นมาสักนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับนะก็ยังเหลืออีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย20,000 แต้มนะครับนะเดี๋ยวผมเล่นสัก 4-5 เกมนะครับนะจะได้พอเป็นวิธีว่าแชงค์เนี่ยมันยังน่าเปิดอยู่หรือเปล่าสำหรับคนที่ต้องการจะเปิดแล้วยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ก่อนจะไปเริ่มนะครับนะอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมคนละไลค์นะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนั่นเองนะครับนะโอเคงั้นเราไปเริ่มดีกว่านะครับ let's go ก่อนจะไปผมลืมให้ดูเหรียญนะครับนะเหรียญของแชงค์นะครับนะถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามหรือว่าเพิ่งมาติดตามผมแรกๆเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่นแชงค์มาเยอะนะแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะลงไว้เยอะพอสมควรว่าเหรียญแชงค์เนี่ยผมใช้แบบไหนนะแต่ก็ไม่ใช่เหรียญที่ดีที่สุดนะครับนะแต่มันก็เป็นเหรียญที่พอใช้ได้นะครับนะก็เป็นเหรียญของ3ลูฟี่นะครับนะแต่ไม่ใช่ลูฟี่แบบว่าภาคเดียวกันนะมันจะมีลูฟี่ Nightmare นะครับนะแล้วก็อาจจะผมกดให้ดูรายละเอียดเนาะเราจะมีลูฟี่2ปี time skip นะครับนะแล้วก็มีลูฟี่เดโรซ่านะครับนะที่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เมื่อตอนที่เราอยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับนะอันนี้ก็สร้างความเสียหาย 5% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูแล้วก็คืออยู่ในธงฝั่งเขานั่นแหละนะครับนะแล้วก็อันนี้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เมื่ออยู่ในธงทีมตัวเองนะครับนะเวลาไปแบบว่าสมมุติเราโดนแบบจะยึดธงเราโดนยึดธงได้แบบมีซาโบมาดึงหน้าด้านๆแล้วได้ธงเราไปเราก็อาจจะตีกับซาโบในธงอะไรเงี้ยนะครับนะโอเคพวกคุณสมบัติอะไรพวกนี้เราก็เน้นโจมตีป้องกันอะไรก็คือช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเหรียญที่สามารถทำได้แบบค่าสูงๆนะมันไม่ใช่มีแบบว่าตีธรรมดาแล้วได้ค่าแบบว่า14อะไรเงี้ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับนะมันจะมีพลังชีวิต 24% นะครับนะแล้วก็มีพลังป้องกัน 18% อะไรเงี้ยถ้าใครมีเหรียญ ดีๆแล้วก็มี option ดีๆแบบนั้นเอาไปตีบวกใส่กันแล้วก็ทำเป็นเหรียญแบบว่าขั้นสุดยอดเลยก็ได้นะครับนะโอเคงั้นเราไปดูใน gameplay ของแชงกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาฮะเจอด่านแล้วครับเป็น stage โบราณสถานแชนโดล่านะครับนะ ก็สำหรับตัวแชงค์นะครับนะการในคลิปนี้เนี่ยถ้าแพ้หรือชนะผมก็จะลงอยู่ดีนะโอเคแล้วฝั่งเนี่ยเห็นไหมเราไม่เจอกราฟนะครับนะคือมันไม่ใช่ว่าเราจะเจอกราฟแม่งทุกตานะครับนะแชงค์มันก็ยังพอมี way ที่มันเล่นได้ของมันนะครับนะ คลิปในคลิปนี้เนี่ยผมชนะหรือแพ้ผมก็จะลงหมดนะครับนะแล้วก็จะให้ดูด้วยว่าเวลาเราเล่นเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงมันยังเล่นได้นะครับนะแต่ว่าถ้าผมเล่นแบบกากยังไงก็ต้องขออภัยนะครับนะคือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ช่ำอะไรขนาดนั้นนะครับนะท่านผู้ชมอาจจะเล่นเก่งกว่าผมด้วยซ้ำนะครับนะโอ้ฝั่งนู้นไม่ใช่อันนั้นนะน่าจะเจอคนแค่คนเดียวเองมั้งเนี่ยคิดรอเนี่ยไม่ใส่เหรียญกันมาเลยหรือว่าเขาเป็นรหัส ID ใหม่ที่เขาเพิ่งมาเล่นแล้วก็โอ้โหนี่ไงแม่งกดโกรธมาเลย <laughs> มันกดโกรธทักทายมาก่อนเลยว่ะมาครับ ready แล้วไอเราก็เวล100 boost 2เหรียญแน่นซะด้วยสิไปเหรียญแบบเหรียญเต็มนะ <laughs> ไม่ใช่เหรียญแน่นคือแบบว่าเหรียญอินเวนต์อะไรพวกนี้คือมันค่อนข้างที่จะนี่ไงเราลืมคือโดยปกติแล้วเนี่ยเล่นแชงค์เนี่ยถ้าจะไปเล่นดึงธงกลางเลยโบเข้าให้โอเคโอ้โหทีเดียวหลับเลยวะ <laughs> เฮ้ยพี่เกินไปเป้าโอเค นะครับเวลาแชงค์เนี่ยแนะนำนะท่านผู้ชมที่เล่นแล้วจะไปดึงธงกลางอย่างเดียวก็ดึงธง2ก่อนก็ได้นะครับเราจะได้เก็บฮาคินะครับนะทำไมเราแทงตายเป็นเอ้ยกดผิดโอ้โหเรียบร้อยเสีย skill ไปหนึ่งฟรีฟรี อะไรโรเจอร์เอาไปโอ้โหตีไม่เข้าเลยว่ะ ไปดึงธงบ้านเขานะครับเพราะว่าเราดึงธงเสร็จเราก็จะได้ฮาคิอะไรเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับนะเอาไว้กันสถานะนะครับ อ่ะโอเค ยังไงหลบไปหนึ่งทีแล้วก็ปาดโอ้ยผมลืมไปว่าโรเจอร์มันจะตีฮิตที่3แล้วมันจะล้มนะครับนะเฮ้ยโรเจอร์อย่าโอ้โหกราฟหลับหมด <laughs> โดนกราฟต่อยหลับหมดอ้าวสวัสดีโซโลเอาไปหนึ่งที ตายยังไม่ตายด้วยโอเคผมดึงธงก่อนแล้วกันมาเด็มาเอาออกเด็ ตั้งเคาน์เตอร์ไปนู่นละช่างมันนะครับ ไงคิดรอ5ธงอุ้ยชิวเกินเกมนี้ชิวเกินหรือเปล่าโอเคหลบมันมีคิดรอมันจะดึงธงแบบหน้ามึนมันเนี่ย มันดึงธงหน้ามึนโอซวยว่ะเอาไม่ออก <laughs> มันติดอันนั้นอ่ะ perfect dodge อ่ะหลบ โอเคฟันอีกฟันอีกเรียบร้อยหลับครับสวยเอาแชงลุกขึ้นมามันลุกเลยยังวะเนี่ยฮึบหลบโอเคกราฟต่อยตายพอดีเลยว่ะ มา เอาธงหน้าบ้านโดนดึงไม่มีคนกันด้วยผมจะไปทันไหมเนี่ยเฮ้ยมีวายตรงนี้ขอเก็บก่อนแล้วกัน ปาไปหนึ่งที เรียบร้อยโอ้โหกินนิ่มครับน้องๆตรงนู้นได้ยังได้ธงยังดึงยังไม่ดึงกันด้วยเดี๋ยวมันก็ดึงกันแหละนะครับนะผมไปกันหน้าบ้านดีกว่า เกมนี้สบายๆนะครับเอ้ยแล้วมันดิ้นจังเลยเนี่ยจบได้แล้วมั้งเพื่อน โดนเข้าไป ขอดึงเลยแล้วกันมีใครอยู่ในธงอ๋อมีโซโลเอ้ยผมฟันผิดทางฟัน ไม่ตายด้วยว่ะโหมันอึดตายยากเอ้ายังไม่ล้มอีกเหรอเนี่ยโอ้ผมนึกว่าล้มไปแล้วโอเค ว่าการตายนี่เยอะจริงๆเลยเนาะโซโลไปเอาแจกจ่ายโอเคสวย ฝั่งนู้นของไม่เท่าเรานะครับก็เลยจะเล่นง่ายๆหน่อยนะครับนะไม่รู้ว่าเกมหน้าจะกดเจอแบบของเท่ากันหรือเปล่านะครับนะ หลบเข้าไป หมดแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับนะน่าจะ5ธงละโอ้โหเกือบดีนะมีฮาคิเลยไม่ติดสถานะนะครับ แต่ก็กระเด็นอยู่ดีนะครับนะ โอเคหมดละ โอเคเกมนี้ก็ชนะด้วยสกอร์5-0นะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go โอ้ก่อนไปครับผมได้ M ด้วยนะเนี่ยมาครับ stage ที่2นะครับนะก็ stage ชันโดล่าเหมือนเดิมนะครับนะ ฝั่งนู้นโอ้โหสีเขียวโอเคอุ้ยมีการ์ดตัวหนึ่งนะครับเวลาเราเล่นกับการ์ดก็ต้องระวังนะครับนะหลบไม่ได้ก็โดนเฮียเกต่อยระเบิดระเบ้อนะแต่ skill เกก็ไม่ใช่ว่าหลบง่ายๆนะครับนะ skill Galaxy Impact อะไรนั่นเลยนะครับนะมาโอเคทีมผม 79,000นะครับเราไหนดูเหรียญดูเชิงกันหน่อยโอเคผมว่าเกมนี้เจอคนแน่เลยวะผมว่าเจอแน่ๆมีโอเด้งด้วยวะโอเด้งล่างวิ่งเอ้ยไม่ใช่ว่ะโอ้มันไม่ใช่เหมือนที่ผมคิดไว้อะมันเขาไม่รู้ว่าไม่น่าใช่ bot แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่เขาเพิ่งแบบว่า สร้างรหัสมาใหม่แล้วก็มาสุ่มนะเป็นแบบID ไก่อะไรเงี้ยนะครับนะ มาฮะไป let's go เดี๋ยวเราไปดึงธง2ก่อนนะครับนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสายวิ่งที่ผมแนะนำใช่ไหมก็คือว่าจะไปตรงต้องไปดึงธง C อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าแนะนำอะแชงอะเวลาเราเนี่ยเดี๋ยวผมดึงธง2ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหเกือบนะครับเราจะได้ฮาคีนะแล้วเราก็จะอ้าวไอ้นี่แดบไปแล้วกระโดนไปดิมีอมตะผมมี2รอบโอเคโรเจอร์ skill 1มันจะทำให้ตัวเองเป็นอมตะใช่ไหมมันน่าจะมี dash แต่ dash ไม่ทันหรอกโอเคโดนตัดเลือดครับสวยๆแค่นี้มันก็เด้งเลือดไม่ได้ละ นะครับ dash มาสิโอเคไม่ dash ก็โดน dash คอมจังหวะเอ้า dash คอมจังหวะไปแล้วไม่ใช่เหรอช่างมันนะครับนะ ฟันโอ้โหฟันไม่เข้าเลยว่ะรอมันติดอันนั้นเลือดแล้วครับโดนไปเรียบร้อยครับฝันดีฮะโรเจอร์ก็ไม่คันนามือนะครับนะ โอเคโรเจอร์ของไม่ค่อยเยอะเลยแหละนะครับนะก็เลยฟันได้นะครับนะแต่ถ้าสมมติมันเป็นโรเจอร์ของแน่นหน่อยนี่คือน่าจะฟันไม่ตายนะครับ โอเค ตรงนู้นโอ้โหกราฟต่อยหน้าแหงหมดคูซันนี่ต้องปาด skill หนึ่งเท่านั้นโอ้โหไม่ตายก็โดนตัดเลือดเดิมนะคือคูซันมันเล่นยากนะถ้าแชงปาด skill หนึ่งโดนปุ๊บยังไงแชงมันก็สู้คูซันได้นะครับนะ อย่างที่ท่านผู้ชมแนะนำผมนะครับนะถ้าเจอคูซันเนี่ยให้ skill 2อัดเข้าไปก่อนเลยเพื่อกันตัวเองตายนะครับก็จะได้ฮาคิด้วยนะครับนะ แบบว่ากันโดนสถานะอะไรยี่ลบเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ดึงเลยฮะ โอ้ยชิวๆอีกแกสบายๆปาดผมไม่ออกหรอกตอนนี้ต้องฆ่าผมตอนนั้นแหละต้องเอาแชงต้องเอากราฟมาฆ่าผมอ่ะ นี่ก็สบายนะครับ10วิ13วิ อ่ะถ้าเล่นใน rank อาจจะตึงกว่านี้นะครับอ่ะคุซานปาดเข้าไปอุ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่โดนคุซานคุซานมัน skill ก่อนนะครับ เฮ้ยทำอะไรอ๋อตั้งเคาน์เตอร์แขนกระตุกแล้วหลบเอ้ยจุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ทันว้าว <laughs> มันไม่คิดจะง้างขึ้นมาตีผมเลยจนแพ้นะครับนะโอเคเกมนี้ก็ชนะด้วยสกอร์5-0นะครับนะไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับโอ้โหในที่สุดก็เปลี่ยนด่านสักทีนะครับเป็น stage มารีนฟอร์ดนะครับนะด่านนี้ก็จะกว้างใหญ่ไพศาลฝั่งโน้นมีซาโบนะครับซาโบนี่ สายวิ่งที่โคตรน่ารำคาญนะครับนะ <laughs> คือผมยอมรับจากใจเลยแม่งน่ารำคาญมาก skill กดเคาน์เตอร์ตอนก่อนตอนมันดึงอยู่แล้วเคาน์เตอร์สวนเงี้ยแล้วก็มีโล่ไฟขึ้นมาแล้วก็ดึงต่อเงี้ยน่ารำคาญมากนะครับนะ แล้วก็มีดึงแบบ no สน no care นะครับนะ โอเค ฝั่งเราก็มีโซโลนะครับนะโซโลที่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน buff หรือยังนะครับนะแต่ถ้ามันยังไม่ buff มันก็ยังเป็นตัวที่แพ้สถานะอยู่ดีนะครับนะ โอเคฝั่งนู้นเอ้ยกรอบทองว่ะเอ้ยผมอยากได้อะโอ้กรอบทองคุซันมันเท่นะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันได้จากไหนไอ้กรอบทองเนี้ยน่าจะต้องแลกเอาละมั้งนะท่านผู้ชมใครรู้บอกผมด้วยนะผมไม่ได้เข้าเล่นนานมากเลยนะก็เลยพอเข้ามาเล่นปุ๊บแบบเจอเขาขอบทองอะไรเงี้ยตอนแนะนำตัวเงี้ยคือโอ้โหอยากได้นะแม่งเท่จัดนะครับนะ เอาละเดี๋ยวผมไปดึงธงสองก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะมีใครมาปะนะมีคนเดินติดซาโบมันบินติดเฉย สวัสดีจ้าโอเคโดนไปตัวหนึ่งเอ้ยมันจะตายไหมด้วยว่ะยัดเข้าไปตายไหมไม่ตายด้วยว่ะผมขอดึงก่อนแล้วกัน โอเคเราจะได้ธงด้วยเอ้ามีใครเข้ามาเนี่ยเฮ้ย มีใครเข้ามาเอ้าโอ้โหมันตายก่อนผม skill เสียฟรีเลยทีนี้ไป ซาโบยังไงอาจารย์ dash ดิโอ้โหมัน dash ตอนจังหวะผมพูดพอดี อะไรมันจะสื่อจิตใจได้ขนาดนั้นผมดึงเลยแล้วกันน่าจะเอาผมไม่ออกหรอก โอเคเอาไม่ออกจริงด้วย ตีไม่เข้าเลยด้วยซ้ำ หลบเข้าไปหนึ่งที ฟันฟันฟันโอเค เฮ้ยมันตั้งเคาน์เตอร์รออะไรโบกเข้าให้หนึ่งทีอู้มันอมตะ ฟันเข้าไป ตั้งเคาน์เตอร์อีกเรารู้เหลี่ยมครับรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมรู้เชิงรู้เหลี่ยมรู้เชิงเอ้ยคุซันปาดเข้าไปหนึ่งทีไม่ตายซะด้วย หลบเข้าไป อุ้ยโอ้โหดีนะมีฮาคิเลยกระเด็นแทนนะครับถ้าไม่มีฮาคินี่น่าจะโดนแช่นะครับนะ ฟันฟันโอ้โหฮาคิจะหมดไหมเนี่ยโอเคยังไม่หมดยังไม่หมด ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องนะครับนะโดนแช่ยาวเลยครับทีนี้ฟันโอ้ยใครจะเอาน้ำแข็งพี่ออกคุณพี่เอ้ยฮาคิหมดแล้วต้อง skill สองละ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราจะโดนแข่งไม่ได้ skill สองเข้าไปโอเคมีฮาคิแล้วสวยๆ อึ๊บ หมดมันล้มพอดีเลยเว้ยหลบเข้าให้หนึ่งทีมันยังไม่โดนตัดเลือดเลยปะเนี่ยฟันเข้าไปโอ้ยโอ้โหตายมันต้องมีฮาคิแล้วตายทันทีเลย <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเราไปธงตรงกลางต่อ มันตัวอะไรมันดึงมันนั่นน่ะ ซาโบเหรอโอ้โหซาโบมันดึงต่อเลยโอ้โหตายแล้วพอมันดึงได้เนี่ยผมฟันข้ามไปเลยดีกว่า รอโอ้มันดึงได้นั้นเราปาดเอาคุซันด้วยโอเคเราได้ซาโบจริงๆด้วย ผมไม่มีฮาคิผมจะโดนไม่ได้ลุกขึ้นมาเราต้อง skill สองครับผมว่ามันเตรียม skill หนึ่งแล้วแน่นอน มัน dash มัน dash หลบเข้าไปหนึ่งทีผมก็มีหลบแบบ perfect dodge อะโอเค เฮ้ยใจเย็นอาคาอุ้ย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 โอ้โหโอ้โห มันต่อยไม่แรงเท่าไหร่นี่ว่าหรือว่าผมยังไม่โดนจัดเต็มของมันวะเอ้ยโอเคเราล้มพอดี สวยครับ แล้วนี่กาเราฆ่าได้ชึบหลบ แล้วทำไม ผมไม่มีจังหวะให้ดึงเลยเว้ย40วิแล้ว เราต้องฉีกนะโอเคเพื่อนโอเด้งเราไปดึงแล้ว เราแทงโรเจอร์เข้าไปหนึ่งทีถึงไหมวะไม่ถึงวะแทงเข้าไปโอเคคุซันมันเราไม่ได้ปาด skill หนึ่งโดนคุซันสักทีเลยคุซันมันระวังตัวจังเลยอะโอเคไม่โดนอีกแล้วเหรอ งั้นผมดึงเลยแล้วกันนะดึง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 โอเคมันเอาเราไม่ออกละ โอเคโอ้โหมันฟันผมไม่เข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนน้ำแข็งมาเนี่ยโอ้น้ำแข็งแล้วฮาคิมันหมดตอน skill เจอ skill หนึ่งแชงเอ้ยคุซันโอ้โหเอาไม่ทันแล้วเนี่ย18วินาทีทันไหมเนี่ย ตายละ เรา เดี๋ยวผมว่าเพื่อนน่าจะดึงทันนะ7วิ6วิ นะไอเราก็อีโก้บอกว่าคลิปนี้จะมีแต่แชงซะด้วยสินะครับ2วิ1วิไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ทันจริงด้วยนะครับนะช่างมันถ้าเอารุจิมาน่าจะทันนะแต่ไม่เป็นไรครับเป็น challenge นะครับนะเขาไม่น่าจริงจังกันหรอกมั้งหรือว่าเขาจริงจังกันวะ <laughs> ถ้าใครจริงจังใน challenge แล้วกดมาเจอผมเกมนี้ก็ขอโทษขอโพยนะครับเดี๋ยวเกมหน้าผมถ้าเจอกดดีเดี๋ยวผมแก้ให้มือให้ใหม่นะครับนะ <laughs> โอเคเกมนี้ก็แพ้นะครับนะสกอร์2-3นะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับ let's go แล้วผมแต้ม challenge หมดพอดีด้วยถ้าคือโดยปกติแล้วว่าผมเป็นคนที่ไม่ไต่ challenge เพื่อเก็บเขาเรียกว่าอะไรเก็บเหรียญเก็บ option รางวัลเนี่ยเก็บรางวัลตรงเนี้ยผมไม่ค่อยไต่อยู่แล้วนะครับนะผมก็เลยไม่ได้มีเหรียญอะไรมาอัพเยอะนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกด rank แถมให้สักเกมแล้วกันนะมันอยู่ rank S ลบนะครับนะผมไม่รู้ว่าเราจะเจอตึงแค่ไหนนะแต่ถ้าเจอตึงก็โชคดีเป็นกำไรของท่านผู้ชมไปที่ได้ให้ดูเกมตึงๆแล้วผมอาจจะแพ้นะครับนะ <laughs> โอเคเพราะว่า sub ผมมันก็ยัง140เหมือนเดิมนะครับนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับนะเพราะว่ารหัสนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะมันเล่นกัน2-3 รหัสนะมันผมเล่นรหัสแมวผีด้วยจินด้วยนะแต่บางทีผมก็แวะไปเล่นเทนไซนะคือมีเพื่อนผมเล่นเทนไซอยู่แล้วนะแล้วก็บางทีผมก็แวะเข้าไปเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะโอเคงั้นเราไปกดเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเป็น stage โบราณสถานแชนโดรานะครับนะมา เกมนี้น่าจะโอ้ my god เจอกราฟคนหนึ่งนะครับนะโอเคเจอแต่ละตัวทำไมมันส่งเครื่องจังวะไม่ใช่เจอคนหนึ่งดีสองคนด้วย หวังว่าให้ทีมเราสู้ได้นะครับ <laughs> โอเคเราน่าจะไหวอยู่นะครับนะ นะครับทีมผม160,000ทำไมมันไม่180,000วะมีคนอันนั้นน้อยเหรอโอเคมีคุมาบูทน้อยคนหนึ่งนะครับนะ150,000นะครับนะ160,000แล้วทำไมพลังเราเยอะได้เยอะกว่าวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราถ้าเราเจอกราฟนี่เราจะทนมือทนตีนแกได้สักกี่หมัดเนี่ยมาครับ ready ไปกันเลยกระทงบีผมขอแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราดึงธงบีได้ก็มี ฮาคิไว้เล่นนะเพราะว่าบางทีถ้าเราไปเล่นเนี่ยไม่ต้อง skill 2ตลอดก็ได้นะคืออย่างน้อยไหนๆเราก็มีฮาคิแล้วนะเราจะได้เริ่มด้วย skill 1บ้างนะครับนะ เข้าระยะก็ปาดเข้าไปเลยโอ้โหแล้วมัน ulti ไว้โอเครอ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  รอมัน dash รอมัน dash มันไม่ dash ไม่ dash ก็โดนอ้าวมันตายก่อนแล้ววะ <laughs> ผมอุตส่าห์รอตั้งนาน ไม่เป็นไรครับเอาโซโล่สวัสดีจ้าโดนไป 8,000 หลบเข้าไปหนึ่งทีไม่ติดด้วยฟันเข้าไปครับ ไคโดเฮ้ยผมจะฟันไคโด ฟันแม่งลุกมาพอดีมัน dash โอ้ยสวยแล้วไคโดมันจะพ่นผมไม่มันไม่ได้พ่นผมอ่ะฟันเข้าไปหนึ่งทีสองทีกระเด้นออกมาไม่กระเด้งด้วยฟันผมต้องตัดอันนั้นไคโดให้ได้ ตัดเลือดไคโดเรียบร้อยโดนตัดเลือดละฟันทีนี้ก็สบายแล้วครับ สบายแล้วเด้งเลือดไม่ขึ้นสิจ้าโดนไป รอลุกขึ้นมาครับรอบนี้น่าจะแห้ง ผมแทงรอโอ้โหมันหลบได้ ผมมีอีกทีไม่เป็นไรหลบได้รอบนี้รอบหน้าหลบไม่ได้แล้ว โอเคเราตรงนี้ดึงสบายๆครับ เพื่อนเราถือว่ากันดีอยู่นะฝั่งนู้นยังไม่ได้ดึงธงบ้านเราเลยนะครับ โอเคไคโดน่าจะกันเราไม่ได้นะคือแชงค์นี่เวลาสู้กับพวกตัวใหม่ๆนี่เหลือแค่ให้ตัดเลือดได้แล้วโอ้โห โดนทีหน้าหงาย หลบเข้าไปหนึ่งทีหลบไม่ได้ด้วยแล้วแทงสวนเข้าไปจะได้มีนี้แล้วก็เอาไอ้โรเจอร์ออกไปที หลบโอ้โหมันกัดเก็บตัดหน้าผมเลยว่ะเออสวยครับแชงเอ้ยสวยครับเอ้ยมันจะอันนี้ skill หลบเข้าให้ไม่โดนด้วยแต่มัน dash ไปแล้วแล้วโดนฟันฟรีไปสิฮะอันเบอร์อึ๊บฟันโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรรอ skill 2ครับ ฝั่งนู้นมันมาแน่มัน skill แน่เอ้ยมันตั้งเคาน์เตอร์แล้วผมก็แทงสดโอเคได้มาตัวหนึ่งอุ้ยจะล้มว่ะจะตายแล้วด้วย เราต้อง skill อมตะทีนึงเพื่อหลบ skill ทุกตัวแล้วเราก็ถอยออกมาแล้วก็ปาดไคโดโอ้โหผมโดนไคโดตีฮิต3พอดี โอ้ยสวยครับกราฟ เราจะโดนกราฟต่อยไหมเนี่ย ชุบปุ๊บหลบโอเคอุ้ยกราฟเรามันโหดเกินอ่ะไคโดไปหนึ่งที โอเคเรียบร้อยแห้งครับเอ้าแล้วหินมันถล่มตอนนี้พอดีแล้วผมจะไปทางไหนเออขอว่ายหน่อยแล้วกันนะจะได้วิ่งไวนะครับ เอาแล้วฝั่งนู้นมันมีคนเข้าไปได้แล้วผมต้องวิ่งอ้อมแบบ อ้อมลอดช่องชเวดากองไปอย่างไกลเพื่อไปดึงธงบ้านเขา นะครับ คือความจริงจะรอหินมันเปิดก็ได้แหละแต่แม่งนานจัดจัดอ่ะเออเฮ้ยกราฟโอ้โหแล้วเรียบร้อย <laughs> คือผมกำลังจะแบบ dash หลบโรเจอร์เพราะว่ามันจะป่าใช่ไหมแม่ง dash มาเจอกราฟจะเอ๋พอดีโอ้ไม่ทันนะครับนะมาครับ25วิผมก็ใจแข็งไม่กดรุจิอยู่ดีนะครับนะเวลาผมทำคอนเทนต์แล้วเจอใครผมเล่นตัวเดียวแล้วเจอใครแล้วก็ขอโทษขอโพยนะครับนะขอไปปาดทะลุช่องได้ไหมเนี่ยปาดไม่ได้ด้วยโอ้ตายแล้วผมต้องกันธงกลางแล้ว12วินาทีไม่มีใครมาดึงได้หรอกเว้ยเรียบร้อยโรเจอร์มันวิ่งมาชัวร์ผมรอ skill 2เอาออกรอ skill 2เอาออกมันดึงแน่นอนครับมันดึงแน่นอนมันเดินมาดึงแล้วเราก็แทงออกไม่ทันว่ะโอเคดีจาบาเขาเตะออกครับสวยโอเคเกมนี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์3-2 3-2ธงนะครับนะ โอเคครับสำหรับ gameplay แชงก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะ subscribe นะเป็นกำลังใจผมต่อไปกันด้วยนะครับนะสำหรับแชงนะครับใครที่มีแผนหรือว่ามีเพชรดองไว้แล้วอยากจะเปิดนะครับนะผมแนะนำว่าถ้าอยากได้จริงๆนะครับนะแนะนำให้เปิดเลยนะครับนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับนะถ้าไม่โดนปลูกกาแบบช่ำๆเนี่ยยังไงตัวแชงเนี่ยมันก็ยังเล่นได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ